ผลมวยคู่ที่หนึ่งครับทัพหลวงเพชรเกียรติเพชรชนะน็อกยกสองพรนำโชคสอภูมิพัฒน์ครับราคาขึ้นมาต่อไม่แพงนะแดง สิบเอ็ดแปด แล้วก็มีช่วงตื้นๆด้วยครับด้วยความที่น้ำเงินเองก็เดินบุกบูเดินจังก้าใส่ไม่มีทรงว่าจะกลัวเลยครับก็เดินมาในยืนจังก้าจังก้าใส่ยกแรกนี่ก็มีเสียวเหมือนกันนะว่าจะเล่นถึงนับน็อกเลยแต่ยกสองขึ้นมาเห็นแล้วน้ำเงินเจอเตะขาดูก็เหมือนจะมีอาการเหมือนกันแล้วก็ก่อนหน้านั้นก็มีจังหวะโดนหมัดเนาะจากที่ประมาณต่อประมาณสักห้า สี่ สิบเอ็ด แปดประมาณเนี้ยพอโดนหมัดเซราคาก็ต่อแพงแหละไปแดง สี่หนึ่ง ห้าหนึ่ง ก่อนจะมาเจอย้ำด้วยศอกแล้วก็บอกว่าไม่ไหวครับต้องล้มลงไปแล้วก็แพ้น็อกเลยผลมวยศึกมวยไทยเจ็ดสีวันอาทิตย์ที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์ขยันติดตามกดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วก็เพื่อนๆแฟนมวยทุกท่านช่องของเรายังมีคลิปอื่นๆอีกมากมายครับลองกดเข้าไปดูในช่องได้เลยนะครับย้ำกันหน่อยครับผลคู่แรกเปิดมานี่จบน็อกทัพหลวงเพชรเกียรติเพชรชนะน็อกยกสองพรนำโชคสอภูมิพัฒน์ครับผลคู่ที่สองครับเพชรก้องฟ้าวอเทคโนหลวงปู่สวงก็ชนะคะแนนก้องโนวาบางแสนไฟท์คลับไปแบบขาดลอยเหลือเชื่อเหมือนกันคู่นี้ก้องโนวามาทำให้ดีใจในช่วงแรกๆแล้วนะก้องโนวาเบียดฟัดลัดตีวงในเนี่ยถือว่าสุดๆเลยเหมือนกันครับยกหนึ่งยกสองไม่เป็นรองแม้แต่นิดเดียวครับแล้วก็ใส่เลยเป็นต่อก่อนด้วยถ้าเอาตามจริงอ่ะก้องโนวาเป็นต่อก่อนนะครับราคาขึ้นมาตอนแรกจริงๆก็น้ำเงิน สิบเอ็ดแปด แต่พอปล่อยตัวแล้วก้องโนวาจับคอหมุนติลินติลินติลินในเกมวงในยกที่สองเนี่ยดูดีเลยหมดยกแรกเนี่ยพลิกมาที่เสมอแดงแล้วก็ยกสองแดงต่อสิบเก้าแดงต่อ ห้าสี่ ในแนวนี้เลยแดงต่อแพงสุดน่าจะอยู่ที่ราคา เจ็ดสี่ นะครับ เจ็ดสี่ สิบเอ็ดแปด ไม่เกินนี้หลังจากนั้นยกสามมาก็เป็นราคาเสมอเงินลูกที่มันกินกันเลยจริงๆก็คือความหลากหลายของอาวุธและก็ความแข็งแกร่งแข็งแรงของร่างกายเห็นได้ชัดจริงๆนะครับ คือน้ำเงินมีศอกแดงก็เบียดพยายามจะจับอย่างเดียวแหละแต่พอหน้าลอยๆมาจะจับถามว่าตีได้ไหมตีได้ครับน้องตีกันคนละดอกคนละทีเลยแดงก็ตีน้ำเงินก็สู้น้ำเงินมีศอกปักเข้าหน้าไปหลายทีเลยอ่ะอันนี้เป็นหนึ่งสิ่งเลยที่เจ้าก้องโนวาต้องเสริมมาครับไม่มีอาวุธเสริมเลยจะตีเข่าก็มีแต่เข่าเข้ามาในเจอศอกเข้าหน้าหงายหน้าพังหมดแล้วก็ทีนี้เรื่องของลูกทีต่อทีดอกต่อดอกทำก็เยอะนะขยันออกอาวุธใช้ได้แต่ดูอาการมวยแล้วเข้ามาก็มีล้มมีฟัดตุ้มปัดตุ้มเป๋ทีต่อทีไปอัดกันไปอัดกันมาแพ้น้ำเงินแบบขาดลอยเลยครับโอ้โหสุดจริงๆครับมวยคู่นี้หมดสามยกนี่คือต่อแพงแล้วนะครับราคายกสามก็ยังได้ลุ้นอยู่แหละแต่ว่าพอหมดสามยกแล้วเนี่ยไปที่น้ำเงินประมาณสักสิบหนึ่งเลยยกสี่มานี่ก็หกสิบหนึ่งครับแล้วก็จบเกมไม่มีปัญหาครับน้ำเงินชนะคะแนนครับได้ศอกแหละช่วยได้เยอะเลยก็คืออาวุธหลากหลายกว่าราคาสุดท้ายที่ร้องกันเนี่ยต่อประมาณสักน้ำเงินต่อเจ็ดสิบหนึ่งนะอันนี้มีราคาจบเกมครับก้องโนวาบางแสนไฟท์คลับแพ้คะแนนเพชรก้องฟ้าวอเทคโนหลวงปู่สวงแบบขาดลอยครับเพชรฤทธิ์กับหยกคีรีผมอยากจะพูดถึงเหตุการณ์ยกที่สี่ก่อนนะครับคือยกนี้ แพ้น้ำเงินเฉยอยู่ดีก็ไม่เตะนะแต่ว่าที่ผ่านมาทำได้ดีนะครับสำหรับทางเจ้าเพชรฤทธิ์เนี่ยยกสองยกสามทำได้ดีแต่ยกสี่ก็เหมือนจะช็อตไปดื้อๆแล้วก็เหมือนจะยกขาไม่ขึ้นนะอันนี้คืออาการมันก็ชัดเจนมันไม่ได้ห่างครับแต่ว่าดูสภาพแล้วมันเป็นยังไงก็ไม่รู้ราคาก็ไปที่โอ้น่าจะยี่สิบเอ็ดเลยฮะ หมดสี่ยกน้ำเงินยี่สิบเอ็ดทั้งทั้งที่ก่อนหน้านั้นนะยกสามในราคาเสมอ หมดสามยกราคาน้ำเงิน ห้าสี่ ครับโอ้โหการคาดการณ์อนาคตนี่ไม่ธรรมดาจริงๆเลยแต่ก็นั่นแหละครับมวยรอฉายยกสี่แล้วก็ไม่ได้เร่งอะไรมากคือความเก๋าครับมาโชว์เก๋าตอนยกสี่ครับราคาหมดสี่ยกต่อยี่สิบเอ็ดครับสำหรับทางหยกคีรีเพชรฤทธิ์เองก็ดูจะตื้อไปเหมือนกันครับคู่นี้นะครับครบห้ายกหยกคีรีชนะคะแนนแบบขาดลอยใช้คำว่าขาดเหลือเชื่อด้วยครับราคาเริ่มต้นตั้งแดงต่อ เจ็ดสี่ นะแล้วก็มีแดงต่อ สองหนึ่ง ด้วยเพราะต้นๆเนี่ยแดงโต้ดีโต้หนักทุกลูกทุกดอกเลยครับสามยกมาก่อนใช้คำนี้ได้เลยแต่ว่าพอหมดสามยกไปเรียบร้อยครับราคาจากเสมอแดงมาเสมอเงินพลิกมาน้ำเงินต่อ ห้าสี่ แล้วก็ไปยาวๆไม่มีกลับเลยครับยกห้าหยกคีรีก็ถอยหลังจากนั้นเพชรฤทธิ์พยายามจะจับจะจับอะไรก็ไม่รู้ทำอะไรก็ไม่ได้เรียบร้อยเลยครับคู่นี้ถ้าใช้คำว่าเก๋ากว่ากินไปก็คงไม่ผิดนะครับหยกคีรีทีเอ็นมวยไทยชนะเพชรฤทธิ์ไปแบบสวยงามเลยครับเป็นไงบ้างครับแฟนมวยมวยคู่นี้คอมเมนต์กันหน่อยนะครับถึงฟอร์มการชกของนักมวยทั้งคู่เชิญด้านล่างได้เลยครับ คู่เอกเพชรสยามกับวันชัยน้อยครับคู่นี้สู้กันสนุกเลยต้นต้นวันชัยน้อยมามีหวือหวาครับแล้วก็ไม่มีกลัวครับด้วยความที่เปิดมาเองก็เป็นต่อด้วยแหละแต่ราคาคู่นี้ก็มาพลิกในช่วงประมาณสักยกที่สามนะครับพลิกมาน้ำเงินต่อบ้างแรกๆเนี่ยอยู่แดง เจ็ดสอง อยู่แดงต่อแพงอ่ะใช้คำนี้ได้เลยนะฮะราคาแดงมีต่อ สามหนึ่ง มีต่อ สี่หนึ่ง ด้วยในจังหวะที่เป็นการเตะขาย้ำๆไปนะครับเพราะว่าเราเองก็เห็นว่าเพชรสยามเนี่ยจะมีแดงๆขึ้นมาที่บริเวณต้นขาเนาะวันชัยน้อยเนี่ยบุกบูบวกสู้ดีเลยครับแล้วก็ดูว่าจะเป็นต่อออกมาย้ำว่าต่อแพงของวันชัยน้อยในช่วงสองยกเนี่ยคือราคา สามหนึ่ง เลยครับแต่ยกที่สามครับคู่นี้ก็ฟัดกันแล้วก็ดูเพชรสยามจะไม่ยุบเบียดฟัดอัดกันมาเรื่อยๆเกมวงในตีก็แลกกันทีต่อทีดอกต่อดอกวันชัยน้อยเนี่ยปล้ำกันในยกที่สามดูท่าว่าพละกำลังจะอ่อนลงไปครับราคาก็พลิกมาที่น้ำเงินต่อ สามสอง น้ำเงินต่อ ห้าสี่ ก็มีแล้วก็แพงสุดเนี่ยคือน้ำเงินต่อ เจ็ดสี่ ครับโอ้โหแดงเนี่ยจะหมดหรือไม่หมดก็ต้องวัดกันลุ้นกันในช่วงนี้เลยเพราะว่าตอนต้นๆเนี่ยต่อแพงไปก่อน สองหนึ่ง อะไรอย่างนี้เลย สองหนึ่ง สามหนึ่ง มี สี่หนึ่ง อ่ะที่แพงๆอ่ะที่เห็นเห็นน่ะนะครับแต่ว่าก็ประมาณนั้นครับโอ้โหมวยคู่นี้ก็ถือว่า เบียดกันมานะครับแล้วก็สู้กันได้มันจริงๆยกสี่ขึ้นมาต้นยกในราคาน้ำเงินต่อ สี่หนึ่ง เลยนะครับรูปเกมรูปทรงก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมเพชรสยามก็รอครับมาเลยจะเล่นวงในก็มาจะเล่นวงนอกก็เอาครับเดินบุกเดินบวกเดินเบียดกันใส่กันไม่มีหยุดครับคู่นี้ก็อัดกันไปเรื่อยๆแบบทีต่อทีนะดอกต่อดอกค่อยๆเคาะกันมาเคาะกันไปครับลุ้นอย่างเดียวคือลุ้นวันชัยน้อยไม่หมดเท่านั้นเองสำหรับท่านต่อครับยกสี่ขึ้นมาในวันชัยน้อยก็มาฮึดสู้ให้ครับครั้งนี้ก็มาเบียดสู้เลยมีทั้งเตะมีทั้งต่อยมีทั้งศอกแต่ถามว่าหมดไหมที่บอกว่าวุ้นให้วันชัยน้อยไม่หมดนะวันชัยน้อยไม่หมดนะฮะแต่เพชรสยามก็ไม่หมดเหมือนกันเป็นไงครับหมดสี่ยกน้ำเงินต่อ สิบห้าหนึ่ง น้ำเงินต่อ ยี่สิบหนึ่ง ครับ โอ้โหไหลไปเลยครับ ก็พลิกเลยครับ ต้องยอมรับเลยครับว่าขึ้นยกสี่มาเนี่ยดูว่าเพชรสยามไม่มียุบให้แม้แต่นิดเดียวแม้ว่าวันชัยน้อยนั้นก็จะไม่หมดแล้วก็ฮึดสู้เหมือนกันเองก็ตามแต่ เราฮึดขึ้นมาไงเขาเองก็ ไม่ได้ยุบไม่ได้ช็อตเลยอ่ะเขายังแรงดีแล้วก็วงในเนี่ยเป็นเพชรสยามที่คุมเกม control เกมได้ทั้งหมดเลยวันชัยน้อยมีแผลแตกด้วยปลายยกแหละก็เลยทำให้ปิด job ปิดเกมกันไปเลยครับใช้คำว่าหมดสี่ยกเนี่ยพลิกมารวดเดียวปิดกล่องเลยก็ว่าได้ครับคนอื่นๆก็ถือว่าเคลียร์เลยครับทีนี้ก็เคลียร์บิลเคลียร์อะไรกันเรียบร้อยหมดเลยคือปูบขาดเฉยเลยอีกแล้วเหมือนคู่หยกคีรีเลยครับ จบเกมครับเพชรสยามชนะคะแนนวันชัยน้อยพลิกราคา ห้าหนึ่ง ครับ พลิก ห้าหนึ่ง แบบสวยงามเลยนี่คือผลการแข่งขันศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับฝากกดไลค์ด้วยนะครับแฟนมวยทุกท่านกดไลค์แล้วก็เจอกันเป็นประจำหลังมวยจบร่วมพูดคุยกันนี่คือสรุปผลการแข่งขันศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์ที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด Boxing Fandom ยังมีคลิปอื่นๆอีกมากมายในช่องก็ฝากเข้าไปคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับถ้าใครมาจากคลิปนี้ขอบคุณมากๆเลยบอกว่าเฮ้ยผมดูคลิปสรุปผลมวยมาแล้วก็ไปเจอคลิปอื่นๆในช่องของเราครับ Boxing Fandom ยินดีต้อนรับทุกท่านสำหรับใครที่รักมวยชอบมวยและก็บ้ามวยเหมือนกับเราพร้อมที่จะพูดคุยเรื่องมวยไปกับเราครับเจอกันคลิปต่อไปครับ